สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีค่ะผู้ปกครอง สัปดาห์นี้คุณครูมนจะพามาเรียนรู้และทำแบบทดสอบ เส้นพื้นฐาน สิบสาม เส้นกันค่ะ เพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นิ้ว มือ และก็แขน ให้สัมพันธ์กับกล้ามเนื้อ ตาค่ะ ก่อนไปเรียนรู้การลากเส้นพื้นฐานทั้ง สิบสาม เส้น สิ่งสำคัญอันดับแรกของการเขียนคือ การจับดินสอให้ถูกต้องและถูกวิธี ตอนนี้เด็กๆจับดินสอเป็นแล้ว แต่ว่าถูกต้องหรือถูกวิธีหรือยังคะ จับดินสอให้ถูกต้องถูกวิธี ต้องจับยังไงเอ่ย ให้ดินสออยู่ระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ แล้วให้นิ้วอื่นๆรองรับนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้การจับดินสอให้ถูกต้องและถูกวิธีผ่านเพลงเพลงนี้กันนะคะ
เรามาจับดินสอ ให้เราไม่เจ็บ เจ้าเล็บและนิ้วผ่อนคลาย วิธีจับสบายและโดนใจครูให้รู้ว่าเราจับถูก ถูก ถูก จับให้ถูกวิธี นิ้วชี้แตะหน้าโป้งแตะหลัง กลางรองรับน้ำก้อยติดกัน ขอให้เรามั่นใจ เรามาจับดินสอ ให้เราไม่เจ็บ เจ้าเล็บและนิ้วผ่อนคลาย เราสร้างแรงหนุนเขียนทุกตอนที่จับ เรานั้นเบิกบานหัวใจ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย ต่อไปนี้เด็กๆต้องจับดินสอให้ถูกต้องและถูกวิธี ก่อนการเขียน ลากเส้น และก็ระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้และทำความรู้จักเส้นพื้นฐานทั้ง สิบสาม เส้น ซึ่งมีความสำคัญและก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนตัวอักษรของเด็กๆนะคะ
วันนี้เป็นการเรียนรู้ สิบสาม เส้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งเป็นเส้นพื้นฐานที่เด็กๆควรรู้ก่อนการเขียนพยัญชนะไทย มีเส้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เส้นที่หนึ่ง จรวดขึ้น เส้นที่สอง น้ำไหล เส้นที่สามขึ้นเขา เส้นที่สี่ลงเขา เส้นที่ห้าไม้ลื่น เส้นที่หกเครื่องบินขึ้น เส้นที่เจ็ดหลังคาบ้าน เส้นที่แปดกบกระโดด เส้นที่เก้าบ่อน้ำ เส้นที่สิบยิงธนู เส้นที่สิบเอ็ดยิงปืน เส้นที่สิบสองล้อเกวียน เส้นที่สิบสามล้อรถ
ตัวอย่างการเขียนพยัญชนะจาก สิบสาม เส้นพื้นฐานค่ะ ล้อรถหนึ่งรอบ ลงเขามาตามเส้น จรวดขึ้นไปด้านบน กบกระโดดไปข้างหน้า พยัญชนะจอจานค่ะ เรียนรู้ สิบสาม เส้นพื้นฐานไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกลากเส้นตามรอยประ ตามแบบฝึกทักษะทางภาษาที่คุณครูให้ไปนะคะ
เดี๋ยวไปดูกิจกรรมการเรียนรู้ การลากเส้นพื้นฐานทั้ง สิบสาม เส้น ที่เด็กๆต้องปฏิบัติกันในสัปดาห์นี้นะคะ กิจกรรมของเด็กๆในสัปดาห์นี้ นอกจากเด็กๆต้องลากเส้นพื้นฐานทั้ง สิบสาม เส้น ในกิจกรรมใบงานแล้ว เด็กๆต้องทำแบบทดสอบ ลากเส้นพื้นฐาน โดยคุณครูเลือกเส้นจรวดขึ้นเป็นแบบทดสอบนะคะนอกจากคุณครูจะดูว่าเด็กๆสามารถลากเส้นจรวดขึ้น จากจุดที่กำหนดได้ด้วยตัวเองแล้ว เด็กๆก็ต้องจับดินสอได้ถูกต้องและถูกวิธีด้วยนะคะ คุณครูขอรบกวนผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอเด็กๆขณะทำแบบทดสอบ จากกระดาษแบบทดสอบที่คุณครูได้ให้ไปนะคะ โดยให้ผู้ปกครองใช้ปากกาหรือสีกำหนดจุดเล็กๆให้ทั่วกระดาษ เพื่อให้เด็กๆได้ใช้ดินสอลากเส้นจรวดขึ้นไป ส่งคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแบบทดสอบส่งคุณครูกันค่ะ
วิธีการเขียนเส้นจรวดขึ้น ให้เด็กๆจับกระดาษให้แน่น จากนั้นจับดินสอให้ถูกต้อง จิ้มไว้ที่จุด แล้วลากขึ้นไปข้างบน ต่อไปให้เด็กๆนำสีมาทำเป็นจุดกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ทำให้ทั่วกระดาษเลยค่ะ จับดินสอ จิ้มไปที่จุด แล้วลากขึ้นไปข้างบน ลากจากข้างล่าง ขึ้นไปข้างบน แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรง ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดลากเส้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
คุณครูรอชมผลงาน ฝีมือการลากเส้นจรวดขึ้นของเด็กๆอยู่นะคะ อย่าลืมจับดินสอให้ถูกต้องถูกวิธีด้วยนะคะ แล้วพบกับ Kru Molly ใหม่ในสัปดาห์ถัดไป ทำการบ้าน แล้วก็ตั้งใจทำแบบทดสอบส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีนะคะ